ก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จะพามาดู และรู้จักนะครับ ระดับต่างๆของค่า pH ในดินนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับค่า pH ในดินนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่าอยู่ที่ระดับที่เท่าใดนะครับผมก็คือ ที่เหมาะที่สุดสำหรับการปลูกก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นะครับผม ก็จะเป็นช่วงระยะที่ ดินนะครับ เหมาะสำหรับการปลูกนะครับผม เพราะ 5.5 นะครับถึง 6.5 จะเป็นค่าที่ดินนะครับ ปล่อยจุลธาตุได้ดีที่สุดนะครับผม คือเราให้ปุ๋ยให้อะไรก็คือดินจะ นำมาใช้ได้นะครับผมกับต้นไม้ได้เร็วที่สุดนะครับ จะไม่มีเก็บกักไว้นะครับ เพื่อจะได้เจริญเติบโตได้ง่ายนะครับ ผมสำหรับต้นไม้นะครับ ก็ตามตารางนะครับที่ผมนำมาไว้นะครับ ก็ตั้งแต่ 0 ถึง 6 นะครับผมก็จะเป็นดินเป็นกรดดินเปรี้ยวนะครับผม และ 8 ถึง 14 นะครับก็จะคือดินเป็นด่างนะครับผมส่วน 7 นะครับคือค่าเป็นกลางของดินนะครับผม แต่ช่วงระยะที่ดินปลดปล่อยได้ดีก็คือจะ 5.5 ถึง 6.5 นะครับสำหรับดินที่ปลดปล่อยจุลธาตุได้ดีนะครับ 7 คือค่าเป็นกลางของดินนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ การแก้ก็ ดินเป็นกรด แก้ด้วยปูนขาวหรือโดโลไมต์นะครับผม ก็ตามที่ผมเขียนไว้เลยนะครับผม ส่วนวิธีแก้ดินเป็นด่างก็ ใส่พวก อินทรีย์วัตถุนะครับ หรือปลูกพืชบำรุงดินนะครับ เช่นพวกปอเทืองนะครับผม ก็ตามนั้นเลยนะครับผมก็มาดูเครื่องวัดนะครับผมสำหรับเครื่องวัดก็เครื่องแรกนะครับ รูปแรกก็จะเป็น เครื่องวัดดิจิตอลนะครับ แล้วก็รูปที่2ก็จะเป็นเครื่องวัด แบบเข็มนะครับ ก็แบบที่3ก็เป็นแบบเข็มเหมือนกันนะครับผม ก็เลือกเอาเลยตามที่ ทุกคนหานะครับหาได้นะครับ ผมก็มีอยู่ที่แอปสีส้มนะครับ เยอะแยะนะครับผมสำหรับเครื่องตรวจวัดนะครับ ส่วนของผมก็จะเป็นตัวแรกนะครับ สีเหลืองๆนะครับผม ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับสำหรับของผมนะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ หาเลือกซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าดินของเราเป็นยังไงนะครับสำหรับเครื่องวัดนะครับ เพราะถ้าไม่มีเครื่องวัดเราก็ไม่รู้นะครับว่าดินของเรา เป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ สำหรับดินเป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับสำหรับดินขาวๆนะครับ แบบนี้นะครับ ดูกันเลยนะครับว่าดินจะเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างนะครับ ไปดูนะครับ สำหรับดินขาวๆนะครับ ก็ได้ 7.0 นะครับ ก็จะรู้เลยนะครับว่า 7.0 นี้คือดินอยู่ในระยะดินกลางนะครับ ค่าเป็นกลางนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าค่าเป็นกลางแล้วต้นไม้จะชอบนะครับ คือค่าที่ดินปลดปล่อยนะครับ ก็จะเป็น 6.5 นะครับ 5.5 ถึง 6.5 นะครับสำหรับดินที่ต้นไม้ชอบนะครับ ก็แสดงว่าเราต้องได้แก้ไขนะครับ ต้องใส่โดโลไมต์นะครับสำหรับการแก้ไขนะครับ ดินเป็นกรดนะครับผม มาดูอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับดินนะครับ นี่คือดินที่ปลูกทุเรียนนะครับ ใต้ต้นทุเรียนของผมเองนะครับ มาชมกันเลยนะครับ คอยดูนะครับว่าดินที่ปลูกทุเรียนที่ต้นไม้ชอบนะครับ เอาง่ายๆก็คือ ดินที่ปลูกค่า pH จะอยู่ที่เท่าใดนะครับ ก็ต้องรอจนกว่าตัวเลขจะหยุดนิ่งนะครับ ผมถึงจะอ่านค่าได้นะครับ ก็จะได้เป็น 5.5 นะครับผม ก็เป็นช่วงที่ค่าเริ่มต้นของการปลูกเลยนะครับ 5.5 นะครับ เพราะว่าช่วง 5.5 ถึง 6.5 นะครับ จะเป็นค่าที่ดินปล่อยจุลธาตุได้ดีนะครับ คือค่าที่ดินปลดปล่อยนะครับ พวกจุลธาตุพวกอินทรีย์วัตถุนะครับผม มาดูอีกจุดนะครับ มาดูอีกจุดตรงนี้เลยนะครับ ผมว่ามันจะเท่าไรนะครับผม ก็มันตรวจเช็คนะครับสำหรับดินปลูกนะครับ แต่ละจุดจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าค่าดินจะไม่เท่ากันทุกจุดนะครับผม อย่างจุดนี้ก็รอให้นิ่งก่อนนะครับ ค่อยอ่านค่านะครับ ก็น่าจะ 6.5 นะครับ นั่นไงว่าแล้ว รอให้นิ่งก่อนนะครับ เหลือ 6.0 นะครับ เมื่อกี้นะครับผม 6.0 ก็ถือว่ายังอยู่ในค่าที่ต้นไม้ของเรายังปลูกได้นะครับ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ แต่ว่านี่คือ 6.0 อยู่นะครับ ก็เป็นค่าที่ดินปลดปล่อยพวกจุลธาตุพวกอินทรีย์วัตถุได้ดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าดินยังปกติยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็วัดเป็นจุดเป็นจุดไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าต้นไม้ของเรา ยัง ดินจะปกติหรือเปล่านะครับสำหรับการปลูกต้นไม้นะครับ แต่สำหรับบางท่านก็อาจจะมีข้อโต้แย้งอยู่นะครับ ว่าดินไม่ได้วัด ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ มันก็อยู่ที่คุณภาพของดินนะครับ ถ้าดินไม่มีปัญหานะครับ เราไม่ต้องวัดก็ได้นะครับผม แต่อย่างของผมนะครับ ดินขาวๆด้านล่างนะครับ ผมจะมีเป็นวงเป็นวงไว้อยู่นะครับ นั่นคือดินเป็นกรดนะครับสำหรับของผมนะครับ ก็ต้องแก้ไขด้วยการ ใส่โดโลไมต์นะครับ ผมเดี๋ยวก็จะไปซื้อมาใส่นะครับ มาหว่านไว้นะครับ มาดูตรงจุดนี้นะครับ นี่คือใต้ต้นทุเรียนของผมนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ก็ รอจนกว่า ค่าจะนิ่งนะครับ ก็ 6.5 ก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ ถือว่ายังปกตินะครับสำหรับดินตรงนี้นะครับ ก็มาดูอีกจุดนะครับ ก็จะวัดรอบๆต้นเลยนะครับสำหรับการวัดนะครับผม ก็ดูว่าดินของเรา มีค่า pH เท่าไหร่นะครับ สำหรับการแก้ไขก็ตามที่ผมได้ขึ้นรูปไว้ให้นะครับ 6.5 นะครับผม เอาเหลือ 6.0 อีกแล้วนะครับ ก็ต้องรอให้ค่านิ่งก่อนนะครับ ค่อยอ่านนะครับผม มาดูอีกจุดนะครับ ดับซะงั้นนะครับ ต้องได้เปิดเครื่องใหม่นะครับ ก็ต้องรอจนกว่าตัวเลขเขาจะหยุด ขยับนะครับผม เอาจนตัวเลขนิ่งนะครับ ถึงจะอ่านค่าได้นะครับ ก็ต้องรอจนกว่า เลขไม่ขยับแล้วนะครับ ก็ได้ 5.5 นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่วัดออกมาแล้วนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ตามตารางนี้เลยนะครับ แล้วก็วิธีแก้ก็ถ้าดินเป็นกรดนะครับ วิธีแก้ก็ปูนขาวโดโลไมต์นะครับ หรือใส่น้ำให้ทั่วบริเวณก็ได้นะครับ ดินที่เป็นกรดก็แก้ไขได้ตามที่ลงไว้ให้ดูนะครับผม ก็สำหรับดินเป็นกรดนะครับ ก็ต่ำกว่า 7 ลงไปนะครับ ถือว่าดินเป็นกรดนะครับ ส่วนดินเป็นด่างนะครับ ก็จาก 7 นะครับ สูงกว่า 7 ขึ้นไปนะครับ ก็คือดินเป็นด่างนะครับ วิธีแก้ก็คือเติมพวกอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็แก้โดยการปลูกพืชบำรุงดินนะครับผม สำหรับการแก้ดินเป็นด่างนะครับผม ก็ทุกอย่างก็ตามที่ผมลงไว้ให้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ กับใครหลายๆ คนนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการปลูกพืชนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ ที่ลงไว้ให้ดูนะครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ หลักๆ ก็คือคลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับผม ก็ขอบคุณครับผม